นี่เธอเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นเพื่อนบ้านนะคะอยู่ฝั่งตรงข้าม คุณเพิ่งย้ายเข้ามาฉันก็เลยมาทำความรู้จักอะค่ะ ฉันทำกับข้าวมาเผื่อด้วย
สวัสดีค่ะ เอ่อ นี่คุณเป็นเพื่อนบ้านของเราหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ๋อ อาหารนี่ต้องทำมาเผื่อเพื่อนบ้านแบบเราแน่ๆเลยอะ
ใช่ค่ะ
โห น่าอร่อยมากเลย ของโปรดฉันเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ งั้นเดี๋ยวเชิญข้างในก่อนดีไหมคะ แต่ว่าอาจจะรกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ากำลังจัดบ้านกันอยู่อะค่ะ มะเหมี่ยว คนเนี้ยมะเหมี่ยวนะคะ น้องสาวของฉันเองค่ะ
ตามสบายเลยนะคะ คิดซะว่าที่นี่เป็นบ้านของตัวเองเลยแล้วกัน พี่แตม เดี๋ยวหนูเอาไปเก็บในครัวเอง
ฝากด้วยนะ
ค่ะ
เอ่อ คุณอยากทานอะไรไหมคะ เดี๋ยวฉันไปหาให้ค่ะ
เอ่อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันเข้าไปในครัวเองก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ อย่าดื้อนะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
พอดีว่าฉันเป็นคนขี้ตกใจอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จพอดี
โห เครื่องชามพวกนี้สวยจังเลยค่ะ
จะทำอะไรอะคะ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด พอดีว่าฉันรักมันมากอะค่ะ มันเป็นของมรดกตกทอดจากคุณย่าที่มอบให้ ก็เลยสำคัญกับฉันเป็นพิเศษ เราออกไปอยู่ข้างนอกกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
เออ ว่าแต่ คุณชื่ออะไรเหรอคะแล้วอยู่บ้านหลังไหนอะ
ชื่อเมยนะคะ เอ่อ อยู่บ้านติดตามนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
เออ บ้านหลังนู้นนะคะ
อ๋อหลังนู้นนี่เอง อืม
เอ่อ เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะคะ พอดีว่ามีธุระอะค่ะ
เออ คุณคะ ไม่อยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันก่อนเหรอพอดีว่ามะเหมี่ยวน้องสาวของฉันทำกับข้าวไว้เยอะมากเลย อยู่กินด้วยกันก่อนสิคะ
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าฉันมีนัดอะไว้วันหลังแล้วกันนะคะ
พี่แตม เครื่องแก้วพวกเราหาย
จริงเหรอมะเหมี่ยวเธอแน่ใจแล้วใช่ไหม
ใช่หนูใช้ทำความสะอาดทุกวันมันหายจริงๆนะ นี่เธอขโมยไปใช่ไหม
พูดอะไรของคุณคะ จะเป็นไปได้ไงอะ
ฉันเห็นเธอทำตัวมีพิรุธเดินไปดูของของฉันไม่พอเธอยังจับอีกอ่ะอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะ เธอจะมาขโมยของบ้านคนอื่นหน้าด้านๆแบบเนี้ย ได้ยังไง
คุณคะ แต่มือของฉันยังไม่โดนเลยนะคะ แล้วคุณก็อยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันจะขโมยได้ไงคะ ฉันแค่เห็นว่ามันสวยดีอะฉันก็เลยเดินเข้าไปดูแค่นั้นน่ะ
ถ้าบริสุทธิ์ใจจริงอ่ะ งั้นก็ให้ค้นกระเป๋าสิ
ไม่ได้ค่ะ ฉันไม่ได้เอาไป คุณอย่ามาปรักปรำฉันนะ
ฉันอุตส่าห์คิดว่าคุณเป็นเพื่อนบ้านที่ดี นี่ฉันพาโจรเข้าบ้านเหรอคะเนี่ย อ๋อ ที่คุณไม่ให้ฉันค้นกระเป๋าอ่ะ เป็นเพราะว่ากลัวจะเจอของที่ขโมยไปใช่ไหมคะ
งั้นก็ได้ค่ะ
นี่ใช่ไหมมะเหมี่ยว
นั่นไง ฉันคิดไม่ผิดจริงๆว่าแกขโมยไป ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ
มะเหมี่ยวใจเย็นก่อน สงบสติอารมณ์ เรื่องแค่เนี้ย เดี๋ยวพี่จัดการเอง มะเหมี่ยวขึ้นไปอยู่ข้างบนก่อนไป
อีขี้ขโมย
คุณคะ ฉันไม่ได้ขโมยไปจริงๆนะ
เดี๋ยวฉันจะแก้ปัญหานี้เองค่ะ ไม่ต้องถึงขั้นโทรหาตำรวจหรอก คุณไม่ต้องกลัวไปนะคะ
คุณคะ แต่ฉันถูกกล่าวหานะ ฉันจะเอาของพันนั้นไปทำไมอ่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะคะ ฉันไม่ได้จะโทรหาตำรวจ เราแค่มาคุยกันดีๆ มาตกลงกันดีๆดีกว่าค่ะ
ยังไงคะ
คุณรู้ใช่ไหมคะว่าหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านของคนไทย แล้วก็เป็นหมู่บ้านของคนมีตังค์ ดูจากสารรูปการแต่งตัวของคุณแล้วอ่ะ ฉันว่าคุณคงไม่ใช่คนไทยหรอกใช่ไหมคะ
หมายความว่ายังไงคะ
พอดีว่าน้องสาวฉันเป็นคนขี้กลัวน่ะ ที่มีพวกต่างด้าวอยู่ใกล้ๆน้องสาวฉันดูข่าวเยอะนะคะ เพราะว่าคนต่างด้าวพวกนี้ชอบขโมยของดุร้ายแล้วก็ป่าเถื่อน แต่ฉันไม่ได้หมายถึงคุณนะคะ ฉันหมายถึงบางคนนะคะ วิธีแก้ปัญหาก็คือ คุณก็แค่ย้ายออกไปจากหมู่บ้านนี้ แล้วฉันกับน้องสาวฉันก็จะปิดปากเงียบ แล้วก็ทำเป็นว่าสิ่งที่คุณขโมยของในบ้านฉันไปอ่ะไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ
นี่คุณเหยียดเชื้อชาติเหรอคะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาให้ฉันย้ายออกไปคะ ทั้งที่ฉันมาอยู่ที่นี่ก่อน ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละค่ะ
งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจค่ะ ต่างด้าวแบบคุณอ่ะคงกลัวมากสินะคะ ฉันพยายามจะคุยด้วยดีแล้วอ่ะ แต่คุณคงไม่เข้าใจภาษาไทย ฉันเห็นว่าคุณเป็นคนด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย
งั้นก็โทรเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ พอดีบ้านฉันจับขโมยได้นะคะ รีบเข้ามาด่วนเลยนะคะ
นี่เลยค่ะคุณตำรวจ อีผู้หญิงคนนี้ ขโมยของในบ้านฉันไป ทำเนียนเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเพื่อที่จะมาสอดส่องของมีค่าในบ้านค่ะ
อ้าว ผู้หมวดสวัสดีครับ นี่ไงถึงถูกแจ้งจับข้อหารักทรัพย์ได้ครับเนี่ย
หมายความว่าไงคะ ตำรวจเหรอ
ค่ะ และตำรวจที่คุณแจ้งให้มาจับฉันเนี่ย เขาก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันนะคะ คุณรู้ไหมคะ คุณจะโดนแจ้งความกลับข้อหาหมิ่นประมาท แล้วก็ แจ้งความเท็จ รู้ใช่ไหมคะว่าโทษจะเป็นยังไงอะ
แล้วทำไมคุณถึงแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ ฉันก็นึกว่าคุณเป็นคนต่างด้าวอะ
มันไม่สำคัญหรอกค่ะ ว่าฉันจะเกิดเป็นคนสัญชาติอะไรอ่ะ เราก็เป็นคนเหมือนกันไม่ใช่หรอคะ แล้วไม่ต้องมาทำหน้ารังเกียจกันแบบนั้นเลยนะ การกระทำของพวกคุณน่ะน่ารังเกียจกว่ามาก พวกคุณเหยียดเชื้อชาติ กล่าวหาว่าฉันเป็นขโมย ตัดสินฉันจากภายนอก เพียงเพราะว่าคุณไม่ชอบเนี่ยนะ
แต่ ฉันเห็นเครื่องแก้วในกระเป๋าของคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณมะเหมี่ยวคะ คุณได้แตะต้องกระเป๋าของฉันหรือเปล่า
เปล่านี่คะ ฉันไม่ได้แตะเลยสักนิด
ก็เหมือนกันค่ะ ฉันเองก็ไม่ได้แตะต้องเครื่องแก้วอะไรของคุณนั้นด้วย คุณบอยคะ ตรวจลายนิ้วมือของผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ตรวจสอบบนกระเป๋าของฉันด้วยนะคะ ถ้าหากว่าพบแล้วก็แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ เอาเครื่องแก้วของตัวเอง ใส่ในกระเป๋าของฉัน แล้วก็แจ้งความเท็จ
รับทราบครับ
แล้วก็ จัดการตามขั้นตอนของกฎหมายได้เลยนะ
ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเชิญให้ปากคำด้วยนะครับ
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจฟังฉันก่อนนะคะ ผู้หญิงคนนี้ขโมยของของฉันไปจริงๆค่ะ
คุณเองก็ไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะคะ
งั้นเชิญด้วยครับ
เอาของกลางไปด้วยนะคะ
Action Project.
ให้ได้พบเธอ เก็บใจไว้ให้กับใครบางคนผมเลยคิดทำให้มาเจอเมื่อฉันแทบต้องมนไม่ได้รักใครมานานแรมปีได้มาเจอกับเธอคนนี้ฉันก็รักทันทีอยู่เงาเงาจะใจไม่ลาภาวนาให้วาสนาไม่วันนิทราแค่มีสายตาอยากจะสัญญาว่าเธอจะไม่เสียใจจนมีน้ำตาอยากจะได้เธอมาเป็นสีภรรยาไม่ได้คิดที่จะทำตามใจกันได้เจอกับเธอคนนี้ฉันก็รักทันใด